คำวัดโดยพระธรรมกิตติวงศ์เรื่องญาณ ญาณแปลว่าความรู้ คือปรีชายังรู้หรือกำหนดรู้ได้ด้วยอำนาจการบำเพ็ญวิปัสสนา เรียกว่าวิชา คำว่าญาณในความหมายเฉพาะหมายถึงพระปรีชาอย่างรู้ของพระพุทธเจ้า ความรู้แจ้งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เรียกเต็มว่าโพธิญาณ หรือสัมมาสัมโพธิญาณมีสามอย่างคือ 1. บุพเพนิวาสานุสติญาณ ความรู้เป็นเหตุให้ระลึกถึงขันธ์ที่เกิดในอดีตได้ คือระลึกชาติได้ 2. จุตูปปาตญาณ ความรู้ในจุติและอุบัติของสัตวโลกได้ เรียกว่าทิพจักขุญาณหรือ ทิพยจักษุญาณบ้าง 3. อาสวัคยญาณ ความรู้ในการกำจัดอาสวะกิเลสให้สิ้นไป